สารเร่งด่วนค่ะจากจักรวาลที่ฝากมาบอกพวกเราทุกคนนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเราได้รับสารอะไรบางอย่างและอยากจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนว่าช่วงเวลานี้ค่ะ เราอยู่ช่วงเวลาแห่งการเติบโตนะคะ การเติบโตของการเปลี่ยนผ่านค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ ในโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตมากๆที่เราจะเปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่ตัวตนใหม่ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ไว้อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะ กระบวนการของการเปลี่ยนผ่านกลายเป็นตัวตนคนใหม่นี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบต่างๆ ที่ทำให้คุณท้าทาย อะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณณเวลานี้มันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญค่ะ มันมีสาเหตุมันมีที่มาเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ความทุกข์ก่อน คุณต้องเห็นเอ่อเป็นหนี้ก่อน คุณต้องเจอความสัมพันธ์ที่เป็นพิษที่ทำให้คุณถูกทอดทิ้งก่อนค่ะ คุณถึงจะได้รู้อีกขั้วหนึ่งคือขั้วตรงข้าม เมื่อไหร่ที่คุณรู้ความทุกข์มากๆ ถูกทอดทิ้งมากๆ หรือขาดแคลนเป็นหนี้มากๆ คุณจะได้ยกระดับพร้อมที่จะยกระดับจิตวิญญาณของคุณค่ะ ไปสู่ความอิสระนะคะ ความเติมเต็มภายใน หรือการที่คุณได้กลับมารักตัวเอง คุณต้องรู้ด้านทุกข์ก่อน คุณถึงจะรู้ด้านสุขค่ะมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอะไรที่ส่งมาให้คุณนะคะ มันไม่บังเอิญ มันเป็นบทท้าทาย มันเป็นบททดสอบที่คุณต้องเรียนรู้ทุกข์กับมัน นี่คือช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นชื่นชมพวกเราทุกคนทุกคนยังคงยืนหยัดและตัดสินใจก้าวสู่กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ถอยไปก่อน ไม่ท้อไปก่อน หรือหยุดกลางคัน เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคุณมี soul mission มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อยากจะแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน แต่ตัวเราเองเนี่ยยังเยียวยาตัวเองไม่ได้ ตัวเราเองยังไม่รอดเลยจริงไม่จริงนะคะ คุณก็เลยไม่สามารถช่วยใครได้ ดังนั้นช่วงเวลานี้เขาจึงส่งบทต่างๆมาให้กับคุณให้คุณได้เรียนรู้กระบวนการต่างๆเหล่านี้ เมื่อคุณทุกข์ เมื่อคุณเจ็บมากๆเมื่อคุณเสียใจมากๆ เมื่อคุณถูกทอดทิ้งมากๆ หรือเป็นหนี้มากๆ อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมันเลยทำให้คุณนะคะ ได้ก้าวไปสู่เรียนรู้และก้าวไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งค่ะ คือของการเยียวยาของการตื่นรู้นั่นเองนะคะ อันแรกก็คือเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนผ่านและอันที่สองที่อยากจะแบ่งปันก็คือว่า สิ่งนี้ทั้งหมดที่คุณทุกข์ทั้งหมดช่วงเวลานี้ค่ะ มันกำลังปรับระดับเซลล์ระดับ ดี เอ็น เอ ของพวกเราทุกคนจริงไม่จริงคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ความทุกข์ใจทั้งหมดที่มันทำให้คุณน่ะติดอยู่กับทรมาความเจ็บปวด และความเจ็บปวดเหล่านี้โดยเฉพาะในวัยเด็กของคุณที่คุณถูกทอดทิ้ง ที่คุณถูกด้อยค่า ที่คุณถูกเปรียบเทียบอะไรบางอย่าง มันฝังลงไปในกายใจจิตวิญญาณนี้ของคุณจนเกิดเป็นทองมาก แล้วมันกำลังส่งผลสู่ร่างกายนี้ จึงทำให้คุณเกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดท้อง ปวดแขนขาคอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรม เป็นไมเกรน หรือคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ หรือมีอะไรบางอย่างที่มัน trigger หัวใจของคุณสุดๆ จนร่างกายของคุณเนี่ย burnout ทั้งหมดนี้ค่ะ มันกำลังปรับระดับเซลล์ในร่างกายของคุณค่ะ ให้คุณได้รู้ว่านี่คือถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ฉันต้องกลับมารักตัวเองและเยียวยาตัวเอง เพราะฉันไม่อย่างนั้นฉันจะทำร้ายร่างกายให้เกิดอาการเจ็บป่วยแบบนี้นะคะ แบกทุกๆอย่าง เป็น people pleaser เนี่ยค่ะทั้งหมด ร่างกายจึงแบกรับทุกๆอย่างเกิดเป็นโรคต่างๆ จนทำให้คุณได้ตระหนักรู้ เอาจริงๆตัวหวายเองตอนช่วงเวลาการตื่นรู้นี่เข้า ไอ ซี ยู เลยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ เขาจะส่งทุกๆอย่างมาให้กับคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสามคำถามนี้ค่ะ ที่หวายฝากมาให้พวกเราทุกคนนะคะ ว่าคุณต้องตกผลึกกับตัวเอง อันที่หนึ่งก็คือว่าคำถามข้อที่หนึ่งคืออะไรนะคะที่เป็นบททดสอบหรือเป็นสถานการณ์นะคะที่ส่งมาท้าทายที่ทำให้คุณทุกข์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ณเวลานี้มันคือเรื่องอะไรคะบททดสอบนั้นที่ส่งมาทำให้คุณทุกข์มันคือเรื่องอะไร ต่อมาคำถามข้อที่สองเหตุการณ์นี้ที่ทำให้คุณทุกข์ใจอยู่ที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้คุณเคยเจอมันผ่านมันมาก่อนแล้วหรือเปล่าในชีวิตของคุณ เขียนมันออกมานะจ๊ะที่รัก ข้อหนึ่งก็คือฉันกำลังเจอบททดสอบอะไรอยู่ที่ทำให้ฉันทุกข์ที่ทำให้ทำให้ฉันติดอยู่ยังเสียใจอยู่อันที่สองฉันเคยเจอบททดสอบเหล่านี้ที่ติดอยู่นี้ มาก่อนบ้างหรือเปล่าตั้งแต่ฉันเกิดมา และคำถามข้อสุดท้ายสำคัญและทรงพลังมากค่ะ คุณได้เรียนรู้อะไร นะคะเมื่อคุณเจอบททดสอบนี้ที่ทำให้คุณทุกข์คุณได้เรียนรู้อะไรประสบการณ์อะไรที่คุณได้รับ ความท้าทายอะไรที่คุณได้รับมันมาแล้วคุณได้เรียนรู้มันเพื่อ ตกผลึกกับมันให้จิตวิญญาณคุณนะคะเข้มแข็งขึ้นมันคือเรื่องอะไร คุณเรียนรู้อะไรกับมันเพราะฉะนั้นนี่คือสามคำถามนะคะที่สารจากจักรวาลส่งมาบอกจดมันอยู่นิ่งๆกับตัวเองค่ะ งดเว้นทั้งหมดอะไรที่มันทำให้อารมณ์และความรู้สึกของคุณถูกกระตุ้นไม่ว่าจะไปอดีต หรืออนาคตคุณกำลังนึกถึงและรู้สึกอยู่กับปัจจุบันค่ะ อยู่กับปัจจุบันให้นิ่งมีสติและก็สงบสุขภายในและเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ได้คุณกำลังใช้เวลาที่คุ้มค่ามากๆที่เป็นของขวัญและเขียนสามคำถามนี้ออกมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ค่ะว่า ทุกอย่างที่เกิดมาเพื่อคุณนะคะไม่ใช่มาทำร้ายคุณทุกอย่างที่ส่งมามันเพื่อคุณค่ะเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตและคุณกำลังอยู่ในเส้นไทม์ไลน์และอยู่ในช่วงเวลาที่หวยบอกแล้วค่ะว่าเป็นช่วงเวลาเกี่ยวกับการเติบโตของจิตวิญญาณค่ะเออในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนั่นเองนี่คือสารจากจักรวาลในเดือนสิงหาคมที่ฝากมาบอกพวกเราทุกคนนะคะให้ตกผลึกกับตัวเองเพื่อที่จะก้าวต่อไปในเส้นทางจิตวิญญาณนี้นะคะระดับพลังงานของครีเอเตอร์หรือผู้สร้างทุกคนตอบคำถามนี้ให้ได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากอยู่กับตัวเองจริงอย่างที่หวายบอกมาหลายๆคลิปแล้วนะคะเปลี่ยนผ่านตัวเองทำยังไงครูทำไม่เป็นประสบการณ์หวายเกือบยี่สิบปีค่ะที่ตกผลึกเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ศาสนาจิตวิญญาณพลังงานรวมมาให้กับพวกเรานะคะรวมเป็น success path การนำตัวเองไปสู่โหมดของผู้สร้างชีวิตจริงๆดึงพลังงานนี้ขึ้นมาค่ะแล้วเมื่อคุณดึงพลังงานนี้ขึ้นมาได้คุณจะสามารถส่งแสงส่องแสงช่วยเหลือผู้คนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจและพลังงานเราอะไรกันพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะฉะนั้นเราจะจับมือพาพวกเราทุกคนทำกระบวนการให้พวกเรา aware ตระหนักรู้และเปลี่ยนชีวิตตัวเองเป็น creator สร้างชีวิตในฝันด้วยตัวคุณเองพิมพ์คำว่าเปลี่ยนแปลงมาเลยแล้วเจอกันในวันงานนะคะ วันนี้เอาสารมาฝากแล้วลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงกันนะบ๊ายบาย